สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะ มีแต่เพื่อนๆถามเชอรี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะว่าทำไมเนี่ยเชอรี่ถึงหน้าใสขนาดนี้ โอ้โหท่านผู้ชมคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอเกริ่นนิดนึงได้ไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ดูดีไม่ได้หน้าใสแล้วที่สำคัญนะคะ ใบหน้าของเชอรี่เนี่ยมีทั้งสิว มีทั้งฝ้า มีทั้งกระด้วยซ้ำไป แต่ว่าค่ะวันนี้นะคะเชอรี่มาเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชอรี่รักมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ สปอตไลท์นั่นเองท่านผู้ชมคะขอบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามีทั้งฝ้านะคะ เรามีทั้งกระเรามีทั้งสิว เอาง่ายๆเลยเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มวัยรุ่นขึ้นมานะคะท่านผู้ชมคะมันมีอันแรกก็คือสิวฮอร์โมนที่ใครๆเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แต่ว่าเชอรี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่แบบ มีใบหน้าที่แบบมีแต่สิวเยอะมากๆเลย แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะเพื่อนๆบอกว่าเชอรี่ลองไปเข้าคลินิกสิเนี่ยที่นี่ดีนะที่นู่นดีนะแต่ว่าท่านผู้ชมขาผลตอบรับคืออะไรรู้ไหมคะ อันแรกเลยคือเจอคุณหมอเนี่ยที่เลี้ยงไข้เราด้วยบางคอร์สนะท่านผู้ชมคะขอบอกเลยว่า 50,000 บาทยังเอาไม่อยู่เลยทำแค่ 2-3 ครั้งเอง 50,000 บาท เราก็ไม่ได้แบบว่ามีตังขนาดนั้น โอ้โห ขอบอกเลยว่าผลตอบรับเนี่ยมันแย่มากๆเลย แล้วที่สำคัญนะคะ ผิวของเราเนี่ยไวต่อแสงแดดด้วย เพราะว่าการกดสิวของเขานะคะ หรือว่าเขาทำอะไรกับใบหน้าเราเนี่ย ใบหน้าของเราเนี่ยบางลงบางลงเรื่อยๆเลย แล้วที่สำคัญค่ะ ขอบอกว่าเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกมากๆเลยนะ แต่ว่าอย่างที่เชอรี่บอกไปค่ะ ตั้งแต่เชอรี่มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สปอตไลท์นั่นเองช่วยเชอรี่เนี่ยในหลายๆเรื่องเลย เมื่อก่อนเนี่ยเชอรี่เคยลองมาแล้วค่ะ ทุกยี่ห้อเลย ตาม Socialcam ก็ดีนะคะ ตาม Facebook ตาม IG เพื่อนๆบอกว่ายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เรียกว่าดีนะคะ ลองมาหมดแล้วโทรสั่งมาที่บ้านเลย แต่ว่าขอบอกเลยว่ามันไม่ดีเท่าตัวนี้จริงๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชมคะ ขอบอกเลยว่าสารสกัดของเขาเนี่ยตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ L-cysteine นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยการกระตุ้นสร้างกูต้านะคะ ในร่างกายของคนเราค่ะ มีกูต้าอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้นะ ขอบอกเลยว่ามันจะช่วยกระตุ้นการสร้างกูต้า เอาง่ายๆเลยว่าเหมือนท่านผู้ชมเนี่ยมีกูต้าเพิ่มขึ้นมาเป็น2เท่า โอ้โห ใครจะไปเชื่อคะว่ามีกูต้าเพิ่มขึ้นมาเป็น2เท่าเนี่ยผลตอบรับอันดับแรกเลย คุณจะมีใบหน้าที่ใสมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะโอ้โหสิวฝ้ากระจะหายไปเลยท่านผู้ชมคะแล้วมันหนักไปมากกว่านั้นคือผลที่ดีที่สุดก็คือมันยังบำรุงเรื่องตับอีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่า 2 in 1 เลยนะคะอ่ะตัวที่ 2 เลยค่ะ นั่นก็คือนะคะ b e w e r y Yeast ค่ะ ตัวนี้ท่านผู้ชมขาช่วยเรื่องอะไรรู้ไหม ตัวนี้ค่ะช่วยเรื่องการลดการเกิดแบคทีเรียนั่นเองนะคะ การเกิดแบคทีเรียเนี่ย บางทีเราเกิดมาตั้งแต่อายุ 1 ขวบ จนอายุปัจจุบันเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยมีแบคทีเรียเรียกว่าเยอะได้เยอะมากๆ แต่ว่าตัวนี้นะคะ b e w e r y Yeast ค่ะ จะช่วยการลดนะคะ การเกิดแบคทีเรีย โดยเฉพาะนะคะใบหน้าด้วย แล้วการเกิดอาการของสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวเซียน สิวหัวช้าง หรือว่าสิวอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมมีเนี่ย ขอบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ มันจะลดอาการการเกิดแบคทีเรียแล้วที่สำคัญค่ะ ยังลดเฉพาะใบหน้าด้วย เอาง่ายๆเลยว่าคุณจะหน้าใสหรือไม่หน้าใสนะ คุณลองคิดดูว่าตัวนี้นะใส่สารสกัดไปเลยเต็มๆเลยกับ B v e r y Yeast นะคะ ลดอาการแบคทีเรียจริงๆค่ะอ่ะ อีกหนึ่งตัวเลยค่ะ ที่เด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือเม็ดองุ่นนั่นเองค่ะ เม็ดองุ่นในที่นี้นะคะ ช่วยนะคะเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระ บางคนเนี่ยฟังแล้วอนุมูลอิสระคืออะไร ตอนแรกที่เชลี่ฟังเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเชลี่เนี่ยได้ไปศึกษาค้นคว้ามาแล้ว เพื่อที่จะมาบอกท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะคะ การต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ เอาง่ายๆเลยว่าท่านผู้ชมเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเหมือนเชลี่นะ หายใจเข้าหนึ่งรอบ นั่นแหละ หายใจเข้าแค่หนึ่งรอบเท่านั้นค่ะ มันจะเกิดอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยคือจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยใบหน้าแก่ บางคนเนี่ยเครียดอนุมูลอิสระไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างที่เชลี่บอกไปว่าหายใจเข้าแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น คุณจะแก่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน โอ้โห คุณฟังแค่นี้แล้วนะคะ คุณยังจะอยากมีอนุมูลอิสระอยู่ไหม ให้คิดเองเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะเม็ดองุ่นนะคะ จะช่วยเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระท่านผู้ชมคะ ขอบอกเลยว่าคุณทานนะคะ ใบหน้าของคุณเนี่ยจะเด็กลง แล้วที่สำคัญนะคะ คุณจะมีชีวิตชีวาที่แบบสดชื่นตลอดเวลาเลยนะ บางคนเนี่ยเชลี่เคยเห็นนะ อายุ 30 เองนะ แต่ใบหน้า เฮ้ยทำไมใบหน้าเขา เหมือนปาไป 40 50 แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีการดูแลตัวเองนะคะ เขาอาจจะแบบมีอนุมูลอิสระในร่างกายของเขาเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่มีการดูแลตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ว่าค่ะสปอตไลท์ตัวนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะกับเต็มๆกับเม็ดองุ่นเลยช่วยนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะ แล้วบางคนถามเชลี่ว่าวิธีการทานเนี่ยยากไหมเอาง่ายๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยทานวันละ4 เม็ดเท่านั้นนะคะ เช้า 2 เม็ดค่ะ เย็น 2 เม็ดง่ายๆแค่นี้เอง แล้วที่สำคัญนะคะ ขอบอกเลยว่าคอนเซ็ปต์ของเขานะ สปอตไลท์เนี่ยคุณทานแค่ 4 เม็ดนะ เทียบเท่ากับคุณฉีดกูต้า 1 ครั้งค่ะ แล้วคุณจะไปเสียตังค์ฉีดกูต้าทำไม แล้วที่สำคัญนะคะกูต้าเนี่ยอันตรายมาก เคยเชลี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชอบค้นคว้าอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะ การฉีดกูต้าเนี่ยเชลี่เคยไปเจออยู่ 1 เคสนะคะ เขาฉีดกูต้าแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาช็อกคาเตียงเสียชีวิตไปเลยด้วย เอาง่ายๆเลยว่าน่ากลัวมากๆนะอย่างที่เชอรี่บอกไปค่ะว่าสปอตไลท์นะคะ4เม็ดนะคะเทียบเท่ากับการ ฉีดกูต้า1ครั้งเลยแล้วคุณจะไปเสียตังค์ทำไมนะอย่างที่เชอรี่บอกไปค่ะว่าตัวต่อไปนะนั่นก็คือ Almera One Stop Beauty ค่ะ